หมายเลขสี่ ห้าห้าสองครับ ขบวนนี้รอเครื่องกั้นทางเหนือ ขออภัยครับทางล่องลงนะครับ ขบวนหนึ่งศูนย์สองจะออกจากสถานีท่าเรือแล้วนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีท่าเรือแล้วอยู่รถส่งผู้โดยสารสถานี ชุมทางบ้านภาชีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน นิคมกมสิบเอ็ดชุมทางบางซื่อสามเสนและปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ผมตกใจนิดนึงนะครับเนี่ย ครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ อ่าก็ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ อ่า ไปครับผม